ลาของคลินิกสัตว์เลี้ยงค่ะนะคะพบกับนายสัตวแพทย์ชิษณุ ติยะเจริญศรีกันนะคะท่านเป็นรองประธานมูลนิธิช่วยชีวิตสัตว์ป่าแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าของคลินิกโชคชัยรักษาสัตว์อยู่ที่ปากซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก นะคะหมายเลขโทรศัพท์ของคลินิก ศูนย์ สอง สอง ห้า แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง ค่ะไปติดตามกันวันนี้หัวข้อเรื่องการคุมกำเนิดแมวนะคะ
FM เก้าหนึ่ง คลินิกสัตว์เลี้ยง
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เรื่องการคุมกำเนิดแมวนะคะ
ครับ <coughs> การคุมกำเนิดแมวเนี่ยที่หมอเช็คหัวข้อนี้เนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยไอ้แมวจรจัดเนี่ยมันมีเยอะมาก
อืมค่ะ
นะครับมีเยอะมากแล้วตอนนี้คลอดออกมาลูกอายุประมาณสักหนึ่งเดือนสองเดือนประมาณนี้แล้ว
อ่าค่ะ
นะคราวนี้มันยั่วเยี้ยเต็มไปหมด
เออค่ะ
ครับจริงๆแล้วก็อ่าก็มีกลุ่มคนรักแมวหมอไม่รู้ว่าเขารักหรือหรือหรือจะอะไรกันแน่เพราะว่า
อืม
โอเคเวลาแมวพวกนี้คลอดออกมาแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้ดูแล
อืม
หลายตัวที่หมอต้องเข้าไปช่วยเนี่ยก็คือมีเจ็บมานะครับมีคนเจ็บมาก็ต้องช่วยกัน
อืม ค่ะ
นะครับมันก็อยู่ในที่โสโครกลูกแมวอยู่ที่โสโครกนะครับ
อืม
ก็โอเคเอ่อมันแม่มันก็มาหากินลูกมันก็อยู่ในที่โสโครกแล้วมันก็ข่วนกันไปข่วนกันมาเพราะหิว
ค่ะ อืม อืม
นะครับตั้งแต่ลูกแมวเล็กๆมันหิว
อืม
นะไอ้เล็บของมันเนี่ยก็ไปข่วนที่ตาของลูกแมวตัวอื่นเนี่ย
โอ้
ปรากฏว่าแมวทุกตัวในกลุ่ม
อืม
ที่ที่อยู่ในอายุเดียวกันเนี่ยประมาณสักหนึ่งอาทิตย์เนี่ย
ค่ะ
นะครับมาถึงเนี่ยบางตัวตามันถลนออกมา
อืม
นะครับ พอตาเป็นข่วนแล้วก็โอเคมันก็คือเริ่มปลิ้นออกมา
อืม
นะครับมันมันก็เกิดปัญหาพวกนี้นะครับถ้าได้รับการดูแลไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แมวพวกนี้ก็คงตายหมด
อืม
นะครับแต่พอดูแลถูกต้องแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแมวพวกนี้เนี่ยมันก็คือกลายเป็นแมวพิการ
ค่ะ อืม
มันอาจจะโดยใช้ตาเพียงข้างเดียวเพราะว่า
อืม
เท่าที่หมอช่วยมาในในช่วงหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับมีมีลูกแมวสามตัว
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าแมวทั้งสามตัวเหลือตาคนละข้าง
โอ้โฮ
นะครับนั่นนั่นคือปัญหานะครับนะเพราะฉะนั้นหมอหมอก็เลยต้องมาคุย
ค่ะ อืม
โอเคการดูแลลูกแมวเนี่ยนะครับหรือว่า
อืม
การจะคุมกำเนิดเขาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าไม่คุมไม่ดี
อืม ค่ะ
อ่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็คือปัญหาที่ปัญหาทารุณสัตว์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับกับลูกแมวสามตัวที่หมอเจอนะครับ
อืม อืม
หมอเจอบ่อย
ค่ะ
นะแต่ว่าเป็นอ่าตัวกรณีตัวอย่าง
อืม
นะครับโอเคมาเข้าเรื่องนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไอ้แมวแมวเนี่ยนะครับโดยเฉพาะตัวเมียเอาเฉพาะตัวเมียก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับตัวเมียเนี่ยนะครับเอ่อมันจะโตเต็มที่นะครับและติดสัดเนี่ยนะครับก็คือประมาณหกถึงแปดเดือน
อืม อืม
ก็ติดสัดแล้ว
ค่ะ
แล้วเนี่ยมันสังเกตยาก มันสังเกตยากว่าโอเคแมวตัวนี้ติดสัดหรือไม่ติดสัด
อ๋อ เหรอคะ
นะครับ ยกเว้นว่าถึงเวลาแต่ถ้าเป็นแมวมีเจ้าของ
อืม
นะครับถ้าเป็นแมวมีเจ้าของนะครับมันก็จะมาคอเคลียร์กับเจ้าของ ตีลังกาไปตีลังกามากับเจ้าของนี่แหละแล้วก็ร้องเสียงดัง
<chuckles> ค่ะ อ๋อ
นั่นคืออาการของแมวติดสัด
ค่ะ อืม
นะครับคำว่าแมวเนี่ยก็คือถึงเวลาผสมพันธุ์
ค่ะ เสียงร้องของมันจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมใช่ไหมคะคุณหมอ?
มันจะร้องงาแงวตลอดเวลา นะ
อ๋อ
จะร้องตลอดเวลาแล้วก็มากลิ้งไปกลิ้งมา
ค่ะ เออ ๆ
นะครับ
ค่ะ
เหมือนเหมือนกับคำหนึ่งก็คือนางแมวชั่วสวาทอย่างเงี้ย
<chuckles> ใช่เลยใช่ไหมคะ?
เออมันเป็นคำนี้เลยแหละกลิ้งไปมานะครับแต่ถ้าเป็นแมวข้างถนนเนี่ยนะครับ
เออ ค่ะ เออ
จะยาวนิดนึงก็คือไปที่แปดเดือนเลย
อ๋อ
แปดเดือนเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่าโอเค อ่าตัวผู้ตามหลังคา ตีกัน
ค่ะ
นะครับหรือว่าแม้แต่ถึงเวลาผสมพันธุ์เนี่ยนะครับถึงเวลาผสม
อืม
นะครับมันก็ต้องตีกับไอ้แมวตัวเมียที่เป็นสัดก่อน นะครับจนกระทั่งแมวแมวตัวเมียที่เป็นสัดเนี่ยยอมนะครับมัน
อืม
ตัวผู้ผสม
ค่ะ
นะครับพอผสมเสร็จแล้วเนี่ยไอ้แมวตัวเมียเนี่ยมันก็เกิดอารมณ์ ไปไล่
อืม
ผู้อีก
อ้าว
นะครับมันไล่กัดนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นธรรมชาติของของกลุ่มแมวเลย
อืม
นะครับเพราะเพราะฉะนั้นโอเคอ่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับจากธรรมชาตินะครับคือคือ
อืม
กับแมวมีเจ้าของเนี่ยลักษณะ
อืม
เอ่อมันมันก็จะเป็นสัตว์ มี activity ช่วงนี้เยอะมากเลย
ค่ะ ทำไม ทำไมแมวมีเจ้าของถึงเป็นสัดได้เร็วกว่าคะคุณหมอ?
อาหารการกิน
อ๋อค่ะอืม
นะครับอาหารการกินรับอาหารเต็มที่
อืม
เพราะฉะนั้นประมาณเจ็ดเดือนเนี่ยมันก็เริ่มเป็นแล้วนะครับ
อืม
ข้างถนนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็คือประมาณแปดเดือนโดยเฉลี่ย
อือฮึ
นะครับ งั้นโอเคพอมันถูกผสมแล้วเนี่ย นะครับเราจะสังเกตว่าช่วงที่เป็นสัดของแมวเนี่ยนะครับ โดยปกติแล้วแมวเนี่ยมันจะเป็นสัดทุกสองอาทิตย์
อืม
ก็ขึ้นอีกสองอาทิตย์สองอาทิตย์
ค่ะ เร็วมาก
ครับแต่ถ้าเป็นเป็นลูกแมวลูกอ่าลูกแมวที่กำลังโตหกเจ็ดเดือนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มามีแค่สองครั้งเป็นพีคสองครั้งแต่ถ้า
อืม
โตเต็มที่แล้วเนี่ย ตามตัวเลขสถิติเนี่ยก็คือมันมีพีคแบบนี้เนี่ยทุกสองอาทิตย์เนี่ยประมาณ
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็ไอ้ไอ้ลักอาการมันก็จะเหงาแล้วก็สงบ
อืม อืม
เหงาแล้วเหงาแล้วก็สงบนะครับในประมาณเกือบเกือบสิบอาทิตย์ตรงนี้
ค่ะ
นะครับ
อืม
สิ่งที่เรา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 จะมองเห็นเนี่ยก็คือว่า ถ้ามันถูกผสม
ค่ะ
นะครับ นี่คือลักษณะของแมวก็คือไข่จะตก
อืม
แล้วก็เพราะฉะนั้นถ้าแมวเป็นสัตว์แล้วเนี่ยผสมครั้งแรกอาจจะผิดเวลา
อืม
นะครับอาทิตย์มันมันมีอาการใหม่แล้วผสมใหม่
อืม
ผสมใหม่อีกนะครับนะจนกระทั่งถ้าผสมติดไข่ตกนะครับผสมกับสเปิร์มนะครับ
อืม
ลูกมันถึงจะสงบ
อืม ค่ะ
นะครับถ้าสงบแบบนั้นแล้วเนี่ยก็คืออีกประมาณอ่าสองเดือนนะครับคือประมาณหกสิบวัน
ค่ะ
มันก็จะคลอดลูกแมว
เร็วมาก เร็วมาก
นะ
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยนะแมวข้างถนนนะครับ
ค่ะ
โอเคเลี้ยงลูกแมวนะครับเลี้ยงไปอาจจะเลี้ยงไปจนถึงสองสองเดือน
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็โอเคพอห่างจากการที่ลูกดูดนมแม่แล้วเนี่ยนะครับประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย
อืม
มันก็เริ่มใหม่
อืม อา
แล้วเนี่ยแมวข้างถนนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พวกแมวสัตว์เนี่ยสามารถมีลูกได้ปีละสามครั้ง
อื้อฮือ
นะครับสามครั้งแล้วก็โอเคเวลาลูกเขาออกมาเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วอาจจะประมาณสี่ตัว
ค่ะ อืม
ก็ปีสามสิบสองปีหนึ่งมีลูกแมวสิบสองตัว
โอ้โฮ เยอะมาก
นะครับ
ค่ะ
แต่เรายังเห็นไม่เยอะ
อา
เพราะว่าลูกแมวกว่าครึ่งมันตายไปอย่างที่
มันตายใช่ไหมคะอืม
ที่หมอรักษาไปสามตัว
ๆ ค่ะ
ครับถ้ามันไม่ได้รับการรักษามันคงตายไปตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
นะครับนะเพราะเพราะฉะนั้นโอเคมันก็ตายไปครึ่งนึง
อืม
นะครับหมอจึงบอกว่าไอ้ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยก็คือปัญหาทารุณสัตว์เกิดในสังคมเรา
อืม ค่ะ
โดยที่คนรักแมวไม่เคยเห็น
อืม นะคะ
นะครับหรือกลุ่มคนที่เลี้ยงแมวมีเจ้าของเป็นแมวมีเจ้าของแล้วมีคนเลี้ยงนะครับ
อืม
เลี้ยงแบบปล่อย
อืม
นะครับเลี้ยงหรือเลี้ยงแบบไม่ดูแลใกล้ชิดนะครับเวลามีลูกแล้วพอลูกโตก็เอาลูกไปไปปล่อยปล่อยวัดซะ
อืม
ปล่อยมันตามยถากรรมนะครับเพราะ
อืม
แมวจรจัดมันก็จะเกิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม เพราะว่าเลี้ยงไม่ไหวใช่ไหมคะ?
ครับ
อืม
นะเพราะฉะนั้นถึงตรงนี้เนี่ยนะครับเรา
ค่ะ
ที่เราต้องทำเนี่ยก็คือทำยังไงก็ได้เก็บถ้าเก็บลูกแมวตัวตัวเมียได้นะครับทำหมันซะ
อืม
นะครับจริงๆแล้วอัตราการการรอดของกลุ่มแมวที่มีเจ้าของลูกแมวที่มีเจ้าของเนี่ยนะครับมันรอดเยอะกว่าเยอะกว่าเยอะเลย
ค่ะ อืม
เราก็เอาไปปล่อย
อืม
นะนี่มันก็จะรอด
ค่ะ
นะครับมันก็กลายเป็นแมวจรจัดอยู่บริเวณบริเวณบ้าน
อื ม ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นหมอฝากนะครับเอาถ้าเรามีตัวแมวตัวเมียอยู่นะครับพอมันเป็นสัตว์ปั๊บเนี่ย
อืม
ทำหมันซะนะ
อืม
ไปทำหมันไปจองกทมไว้ก็ได้
อืม
ครับกทมพวกบริการสาธารณสุขศูนย์ใหญ่
ค่ะ
ที่เป็นแม่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขามีบริการทำหมันฟรี
อืม
แต่ต้องรอคิวนิดนึง
อืม ค่ะ
นะครับแต่เราไปจองคิวเขาก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็ไปทำที่นั่นทำฟรีได้
อืม
เพราะเพราะฉะนั้นหมอขอเริ่มต้นวันนี้ส่วนพรุ่งนี้หมอหมอจะไปอธิบายถึงเรื่องของ โอเคทำการทำคลอด ลูกแมว
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ คุณหมอคะ ขอถามนิดหนึ่งเรื่องของการเป็นสัดของแมวเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเลี้ยงในบ้านนะคะ แล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนเนี่ย แล้วมันไม่ได้ถูกผสมค่ะ อย่างงี้ไปเรื่อย ๆ มันจะมีผลต่อสุขภาพอะไรของไม ของมันบ้างไหมคะคุณหมอ?
อ๋อก็จริงจริงๆแล้วเนี่ยก็คือแมวพวกนี้ถ้าเราเลี้ยงเขาอ้วน นะครับในช่วงติดสัดเนี่ยมันจะกินอาหารลดลงเพราะมันหมดแต่งาน
อา โอ้โฮ ค่ะ
ผอมลง
อืม
ครับนะแต่ถ้าเราปล่อยมันหลุดไปมันก็ไปไปไปผสม
อืม ค่ะ
นะครับเพราะเพราะฉะนั้นสิ่งที่กลัวเนี่ยก็คือแมวในบ้านหลุด
อ๋อ ค่ะ
ผสมไปผสมเข้ามาแล้วเนี่ยแล้วโอเคเจ้าของจำใจเลี้ยงลูกแมว
อืม
นะครับ
ค่ะ
จริงแล้วตอนตอนที่เขาท้องอยู่นะครับ
ค่ะ
ลูกแมวจะเติบโตขึ้นมาในท้องเนี่ยนะครับ
อืม
มันใช้พลังงานมหาศาลในการสร้างลูกแมวขึ้นมาแต่ละตัวในท้องเขา
อืม ค่ะ
ที่เราให้แม่แมวกินเข้าไปกินเข้าไป
ค่ะ
มันไปเลี้ยงลูกแมวหมด
อ๋อ
นะเพราะถ้าเราเลี้ยงแม่ไม่ดี มันก็จะเกิดปัญหาเรื่องคลอดยาก
อืม
คลอดยากต้องไปผ่าออก
ค่ะ
นะ
อืม
นะครับเสียเงินค่าผ่าเอา
อืม
คลอดเอาเอาลูกแมวออก
ค่ะ
นะนะเพราะเพราะฉะนั้นสิ่งเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยถือว่าโอเคพอมีลูกแมวขึ้นมาสี่ตัว
อืม ค่ะ
ถ้าเจ้าผิดชอบไอ้สี่ตัวนี้มันก็คือ เลี้ยงไป ตั้งแต่เริ่มต้นฉีดวัคซีน
อืม <chuckles> ค่ะ
ฉีดยา
เออ
โอ้ค่าอาหารค่าอะไรมันจะ
เยอะเลย
เป็นแถวเลยนะครับจริงๆเลี้ยงแต่ตัวแม่ไว้
อืม อืม
เราเอานะครับแต่ว่าโอเคเราก็ต้องประหยัดตังค์
อืม ค่ะ
แต่ก็มันจะประหยัดไปเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
พอมีลูกสี่ตัวค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นมาอีกสี่เท่าตัว
อืม ใช่ค่ะ ถ้าทำหมันแล้วเนี่ยนะคะ อ่า อ่า งวดแรกที่เราจ่ายอาจจะหลักพัน ใช่ไหมคะคุณหมอ สัก สองสามพัน นะคะ ต่อตัวในการทำหมันแล้วแต่ตัวผู้ตัวเมีย ใช่ไหมคะ มันจะจบอยู่แค่นั้น แต่ถ้าว่ามันมีลูกมาเนี่ย โอ้โฮ ต้องเอาเท่าไรคูณล่ะ <chuckles> นะคะ ก็หลายบาทอยู่เหมือนกันนะคะคุณหมอ
ก็หมอหมอหมอถึงบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยไอ้ลูกแมวข้างถนนหรือว่าแมวข้างที่มันรอดอยู่ได้เนี่ยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
อ่ามันโตแล้วแล้วเจ้าของสู้ค่าใช้จ่ายไม่ไหวแล้วเอามันไปปล่อย
ไม่ไหว อืม ค่ะ
ครับไม่ใช่ลูกแมวที่มันเกิดขึ้นมาเองลูกแมวข้างถนน
อืม
เองเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่ได้ได้คนช่วยเนี่ยนะครับมันตายหมดนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ นะคะ อ่ะ วันนี้หัวข้อเรื่องการคุมกำเนิดแมวเท่านี้ก่อน ไปที่คำถามนะคะคุณหมอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่าเรื่องของการทำคลอดนะคะคุณหมอคะ นะคะ คุณไมค์ค่ะถามมาว่า เออ เขาโดนลูกแมวข่วนค่ะ แล้วก็เป็นลูกแมวอายุสามเดือนค่ะนะคะ เก็บมาเลี้ยงนะคะคุณหมอ แต่เลือดไม่ออกเนี่ยถามว่าจะต้องไปฉีดยาหรือเปล่าคะคุณหมอคะ
ปัญหามันอยู่ที่เราเลี้ยงเขามากี่เดือนแล้ว
อืม เขาบอกว่าอายุสามเดือนคงจะเลี้ยงตั้งแต่เกิดมั้งคะคุณหมอคะ
เลี้ยงมัน สามเดือน
ถ้าทราบอายุ
ถ้าเลี้ยง ถ้าเลี้ยงตั้งแต่เกิดก็เราเราเราก็ไม่ต้องเราก็ทำความสะอาดแผลโอเค
อืม
นะแผลที่ตัวไม่ไม่ไม่มีการติดเชื้อก็ก็จบนะครับสามเดือนเนี่ย
ค่ะ
มันต้องฉีดวัคซีนตั้งแต่สองเดือนครึ่งแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาฉีดวัคซีนตั้งแต่สองเดือนครึ่งเนี่ยคำถามนี้มันก็จะไม่เกิด
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอาไปฉีดวัคซีนซะ
ค่ะ
นะครับ
นะคะ อย่างกรณีถ้าเกิดบอกว่าเลือดไม่ออก แต่ถูกข่วนเนี่ยนะคะ ใน ในความที่จะติดเชื้อเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอคะ หรือว่ามันก็ติดได้เหมือนกัน
ติดได้
อ่า ให้ระวัง
การเช็คเนี่ยก็คือ
ค่ะ
เอาสำลีชุบแอลกอฮอล์
อืม
แล้วลูบที่แผลถ้าเรารู้สึกแสบ
อืม
ก็ต้องไปปรึกษาแพทย์
อ๋อ ค่ะ นะคะ
นะครับถ้าแมวตัวนั้นเป็นแมวข้างถนนไม่ใช่แมวที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่ตอนมันเกิดนะครับ
ค่ะป้องกันกันไว้ก่อน จำได้คุณหมอเคยเล่าเหมือนกันค่ะว่า มีเจ้าของเนี่ย แต่จำไม่ได้ว่าสุนัขหรือแมว แล้วปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยนะคะ ติดพิษสุนัขบ้าใช่ไหมคุณหมอคะ
ครับกร
อืม
ณีเป็นกรณีที่สมัยก่อนหมอออกไปสอบสวนโรค
ค่ะ
ครับ ออกไปสอบสวนปรากฏว่าที่ หมู่บ้านเสนานิคม
ค่ะ
นะครับสมัยนั้นเนี่ยสามสามสิบกว่าปีสี่สิบปีที่แล้วเลย
ค่ะ
หมอจบใหม่ๆเลยนะครับไป
อืม
ไปสอบสวนโรคเนี่ยเพราะมันเกิดเกิดคนที่ตายด้วยโรคพิษสุนัขบ้า
ค่ะ
นะครับ แล้วพอไปสอบสวนเนี่ย นะครับปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขากินหนูเพราะสมัยนั้นแถวนั้นเนี่ย นะครับ
อืม
ทุ่งนา
ค่ะ
เขาเป็นกรรมกรก่อสร้าง
อืม อืม
สร้างหมู่บ้าน นะครับก็ไปจับหนูนามานะครับ
ค่ะ
แล้วหนูนาพวกนั้นเนี่ยเขาทุบทุบทุบหัวไปแล้วเขาคิดว่ามัน
อืม
นะ แล้วเขาเอามาแล้วปาผ่าท้องปรากฏว่าไอ้หนูตัวนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันเด้งขึ้นมาแล้วกัดที่นิ้วเขา
โอ้ยเหรอฮะ
ที่นิ้วเขานิดเดียวเอง
อืม
นะครับแล้วก็โอเค หลังจากนั้นเป็นเดือนเลยแต่ว่าเขาตายด้วยโรคพิษสุนัขบ้าก็ไปสอบสวนโรคก็เจอแบบ
อ๋อ เหรอคะ พวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
นะเพราะ อ่าใช่เป็นสัตว์เป็นนมหนู
อืม ค่ะ
นะครับ
โอ้โหวางใจไม่ได้เลยนะคะ
ครับ
อ่า นะคะ
ก็อย่างที่หมอแนะนำก็คือเวลาที่ไม่ว่าสุนัขหรือแมวข้างถนนข่วนถูก
ค่ะ
นะครับ อ่าถ้าเรารู้สึกแสบเนี่ยนั่นคือต้องไปหมอ
อืม อืม นะคะอย่าปล่อยไว้
ก็ไปปรึก หรือถ้าไม่มีรอยแผลเราก็เอาแอลกอฮอล์ลองลูบ
ค่ะ
ลูบดูนะครับถ้าเรารู้สึกแสบก็ไปหาหมอเหมือนกัน
อืม ดีกว่านะคะ ป้องกันไว้ดีกว่านะคะ มาที่คุณสุชาติค่ะ ถามมาเรื่องของแมวค่ะ แมวที่เลี้ยงอยู่มันขนหลุดนะคะคุณหมอ แล้วก็ผิวหนังมันถลอก มีแผลแบบแห้งๆแล้วนะคะ ไม่ทราบอันนี้ เอ่อ อาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อ ขี้เรื้อนหรือเปล่าคะคุณหมอคะ ผิวถลอก
ส่วน ส่วนใหญ่แมวเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโรคผิวหนัง
อ๋อ อ่ะ
ยกเว้นเจ้าของดูแลไม่ดี
อืมอืม
นะ การคำว่าดูแลไม่ดีเนี่ยก็คืออาหารที่ให้เขากิน
อืม
ไม่ดี
ค่ะ
นะครับแล้วเวลาที่เขาเริ่มต้นเป็นใหม่ๆเนี่ยเราต้องอาบน้ำแล้วก็อาจจะไม่มีการกำจัดเห็บหมัดเห็บหมัดก็กัดมันทำให้ตัวมันคันมันก็เกา
ค่ะ อืม ค่ะ
เกาแล้วแผลก็ลาม
ค่ะ
นะครับแมวเนี่ยแผลกว่ากว่าจะลามให้เราเห็นเนี่ยนะครับมันใช้เวลาอย่างน้อยก็สองอาทิตย์
อืม ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ
เพราะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแผลถึงตามตามที่เล่ามาแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แนะนำว่าเอาไปหาหมอสักหนึ่งครั้งนะครับหมอ
อืม
อานะครับแล้วหมอก็จะดูว่าตกลงมันมีเชื้อราหรือเปล่าถ้าไม่มีเชื้อรามีเห็บหมัดหรือเปล่า
อื
นะ
ม
ปกติแล้วเนี่ยอ่าหมอแนะนำเลยเห็บหมัดหยด เพราะมันมีไรตัวเล็กๆไรในหูตัวเล็กๆนะครับ
ค่ะ อืม
มันออกมากัดทั้งตัวมันเยอะเกินไปแล้วออกมากัดทั้งตัว
ค่ะ
แมวก็ตามตัวไปเรื่อยนะครับพอแทะไปเรื่อยๆมันก็เป็นแผล นะ
อืม
กับอาหารคุณภาพไม่ดีเนี่ยมันก็เลยทำให้ผิวหนังมันไม่หายสักทีหนึ่ง
อืม
นะครับของ เห็นแบบนี้แล้วก็ไม่ได้อาบน้ำให้เขา
ค่ะ
นะครับการกำจัดเห็บหมัด นะครับไรกับหมัดเนี่ยไม่ได้กำจัด นะครับมันก็จะเกิดปัญหานี้เกิดขึ้นนะครับ
อืม ได้ค่ะนะคะ คุณอนุชาค่ะถามเรื่องของสุนัขตัวร้อนนะคะ บอกว่ามีไข้ เอ่อ ทำอย่างไรเพื่อลดไข้ให้สุนัขได้บ้างคะคุณหมอคะ
อ่าก็เอาชุบน้ำเช็ดตัวนะครับโดยเฉพาะที่ตรงที่ไม่มีขน
อ๋อ อืมอืม ค่ะ
ครับต้องค่อยๆค่อยๆเช็ดเอาน้ำห้ามใช้น้ำแช่น้ำแข็งนะเอาน้ำภูมิห้องนี่แหละแต่ว่าโดย
ค่ะ อืม
แล้วเนี่ย สุนัขไข้ขึ้นเนี่ยมันต้องมีสาเหตุ
อืม
ว่าทำไมมันถึงไข้ขึ้นนะครับฉีดวัคซีนไว้ครบหรือเปล่า
ค่ะติดเชื้อ อ๋อ ค่ะ
นะแล้วก็โอเคถ้าถ้ามันเป็นเป็นเป็นแบบคนถ้าเทียบแบบเป็นคนเป็นไข้หวัดธรรมดาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพชรเนี่ยมันก็ควรจะกินอาหารปกติ
อืม ต้องดูด้วยตรงนี้
ไข้ขึ้นต้องกินอาหารปกติ
อืม
แต่ถ้าไข้ขึ้นแล้วไม่กินอาหารหาหมอเลยแสดงว่าเป็นเป็นหลายวันแล้ว
อืม
นะครับ
ได้ค่ะนะคะ งั้นไปที่คำถามถัดมาเลยนะคะ คุณทิวค่ะ บอกว่าเพิ่งอุปการะแมวนะคะ มาหนึ่งตัวค่ะคุณหมอมาวันแรกเนี่ยเขาร่าเริงมากนะคะ กระโดดโลดเต้นเล่นของเล่นค่ะ พอวันที่สามผมไม่เล่นเลย กินนอนอย่างเดียวนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะเป็นเด็กหรือเปล่า คือตาเขายังไม่เปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็ย้ายบ้านใหม่ด้วยค่ะ คุณหมอ ไม่ทราบว่าอาการอันนี้เกิดจากที่ว่าเราย้ายบ้านใหม่ หรือว่ามันป่วยคะคุณหมอคะ
คือมันอาจจะ
เครียดเหรอ
มันอาจ สองวันแรก
อ๋อ
ถ้าถ้าบอกว่าเอามาแล้วสองวันสองวันแล้วยัง
อืม
มันมันคงจะไม่เครียดแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องกินอาหารได้
ค่ะ อืม
ต้องกินอาหารปกติ
ค่ะ
นะหรือถ้าเป็นห่วงเอาไปให้หมอก็ดูหน่อยเพราะจริงๆแล้วเป็นแมวที่เราไปอุปการะมาเนี่ยนะครับ
อืม
ช่วยเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยก็ถ่ายพยาธิหรืออะไรก็ตามก็ต้องทำ
อืม
นะครับพวกลูกแมวลูกหมาเนี่ย เราจะเริ่มพยาธิตั้งแต่อายุสองอาทิตย์
ค่ะ อืม
นะครับจะถ่ายพยาธิก่อนเลยนะครับแล้วก็โอเค
ค่ะ
อ่าเวลาดูโอเค ถ้ามันกินได้ปกติ นะครับไม่มีปัญหาแต่ว่า บอกว่าตาไม่เปลี่ยนสีเนี่ยจริงๆแล้วแมวลูกแมวเนี่ยอ่าถ้าลืมตาเนี่ยนะครับก็คืออายุประมาณสิบสี่วัน
อืม
มันตาสีตามันค่อยๆใสขึ้น
ค่ะ
นะครับพอตาเปิดปั๊บเนี่ยมันยังมีเหมือนกับขุ่นๆอยู่นิดหน่อยื
อ ม
มันจะใสแต่ก็คืออายุประมาณหนึ่งเดือน
ค่ะ อืม
นะครับหรือประมาณเดือนครึ่งแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะงั้นเราเราก็ต้องดูว่า ถ้า ถ้ามันเล็กเกินไปอาจต้องต้องไม่กินอาหารจะใช้นมแพะหรือเปล่า
อืม อืม ต้องดูด้วย
หรือว่า ถ้ากินอาหารได้หมอก็ไม่น่ามีปัญหา นะครับ
อืม ต้องดูว่ากินได้หรือไม่ใช่ไหมคะคุณหมอ
นะครับ
นะคะ
กินได้ไม่มีปัญหา
อืม แต่ว่าการย้าย ย้าย ย้ายที่เนี่ยนะคะ ที่ไปอุปการะเนี่ย มัน มันอาจจะมีความเครียดไหมคะ มันเจอที่ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ มีความกลัวอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวไหมคะ
ไม่ ยังไม่มีปัญหา
อ๋อ มันไม่มีปัญหา อ๋อ อยู่ได้ทุกที่นะ
นะครับขอให้เขาอ่าเรามีอาจจะต้องมีกรงมีตะกร้าให้เขาอยู่จริงๆแล้วถ้าได้ลูกแมวมาแบบนี้เนี่ยควรจะใส่กรง
ค่ะ
เพราะเคย
อืม
เคยมีคนที่เลี้ยงแมวบอกว่าอ่าเขาก็ไปอุปการะมาแบบนี้แหละ
ค่ะ
ครับแล้วปรากฏว่าโตพอดีตัวเขาใหญ่
อื
อ้วน
ม ค่ะ
นอนทับลูกแมวตาย
อุ๊ย ค่ะ
นะเพราะเพราะงั้นระวังตรงนี้ให้ดีนะครับต้องต้องมีที่ให้เขาอยู่นะครับ
อืม อืม
นอนอยู่อยู่ ใต้ผ้าห่มในที่ในที่นอนเราเนี่ยแล้วนอนทับ
อืม
ตาย
ค่ะ
นะครับ
เอ่อ เมื่อสักครู่นี้เขาเพิ่มเติมมาบอกว่าอีกสาเหตุหนึ่งอาจจะเกิดจากที่ว่า เอ่อ มาวันแรกๆเนี่ยนะคะ ยังไม่ได้ตัดเล็บ ทีนี้พอเขาไปตัดเล็บเนี่ยนะคะ คือตัดกุดนะคะคุณหมอ เวลามันกระโดดเนี่ยขึ้นเตียงเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่ามันไม่คล่องตัว มันแบบเซไปเซมา อันนี้เกี่ยวไหมคะ ไปตัดเล็บเขาเนี่ยค่ะคุณหมอคะ
ก็ตัดเล็บต้องระวังนะการอย่าอย่าไปตัดเนื้อมันเพราะตรงเล็บเนี่ยมันจะมีปลายแหลมๆนะครับ
อ๋อ อา
ตอนมันกระโดดขึ้นขึ้นไปบนเตียงก็คือ
ค่ะ
มันก็จะใช้
อืม
เนี่ยเกี่ยวผ้าห่มื
อ ม ค่ะ
นะครับแต่ว่าแต่ว่าถ้าตัดอย่างนั้นเนี่ยมันไม่มีเลือดออกเนี่ยไม่ไม่ใช่
ไม่เป็นไร
ไม่น่าตัดถูกเนื้อมัน
อ๋อ เวลาตัดระวังเนื้อมัน อือฮึ
ตัดตัดเล็บเนี่ยกลัว
ค่ะ
ตัดถูกเนื้อมันนะครับ
ค่ะ
นะเพราะ
อืม
อ่าจริงๆแล้วอย่างที่หมอแนะนำดูว่ามันกินได้หรือเปล่า
อา นี้สำคัญที่สุดใช่ไหมคะคุณหมอ?
ถ้าดูเล็บมันมันบวมเล็บมันนิ้วมันบวมไหม
อืม
เพราะว่าตัดเล็บถ้าตัดผิดวิธีนิ้วมันบวมเนี่ยก็อาจจะต้องเอาไปให้หมอก็ดู
ค่ะ
นะครับจะได้ยามาทา
ค่ะ
นะ
อืม อย่าปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวติดเชื้อนะคะ
ครับ
ค่ะ อีกคำถามหนึ่งคุณออยค่ะ คุณหมอบอกว่าคุณออยเลี้ยงแมวตอนนี้อะนะคะ อายุเกือบขวบแล้วค่ะคุณหมอคะ เป็นแมวไทยเพศเมียทำหมันแล้ว ฉีดวัคซีนครบค่ะคุณหมอ แล้วก็ตอนนี้เขาให้กินอาหารเช่นเป็นอาหารเม็ดนะคะ แล้วก็มีอกไก่ฟรีซดราย แล้วก็มีอาหารเปียกด้วย ตอนนี้น้ำหนักมันเนี่ยประมาณ สี่จุดหนึ่ง ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ให้อาหารแบบนี้ ถือว่าให้มากเกินไปไหมคะคุณหมอคะ มีสามอย่างในหนึ่งวันเนี่ยค่ะ
จริงๆแล้วนี่นี่นี่คือปัญหาของการเลี้ยงเนี่ยถ้าบอกมันน้ำหนัก
ค่ะ ค่ะ
อายุแค่เท่าไหร่นะ
เกือบปีค่ะ แต่ สี่จุดหนึ่ง
น้ำหนัก สี่จุดหนึ่ง กิโลหนักเกินสำหรับแมวไทย
ค่ะ อืม ต้อง ต้องอยู่ราวๆสักเท่าไหร่คะคุณหมอ
หมอว่าเต็มที่สอง สองกิโลเอง
โอ้โห อันนี้เกินมาต้องสองกิโล ค่ะแสดงว่าเลี้ยงดีมาก
ใช่เพราะ ไทยนะครับเพราะฉะนั้นหมอแนะนำว่าใช้อาหารแห้งที่เขากินก็พอ
อืม
อาหารอันอื่นเนี่ยแสดงว่าแมวตัวนี้กินเก่งเอาอาหารแห้งให้เขากิน
เออ หรือว่าให้ตลอดเวลาหรือเปล่า หรือว่าให้ทิ้งไว้เยอะๆหรือเปล่าคะคุณหมอ
คือถ้าบอกว่าให้อกไก่เนี่ยก็คือเจ้าของกลับบ้านมาก็ฉีกอกไก่อะไรต่างๆให้มันกินนะครับ
น่าจะ
อย่างอื่นให้มันกิน
ค่ะ
นะครับไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยแมวตัวนี้เนี่ยน่าจะมีอาการถ่ายเหลวอยู่ด้วย
อืม
เยอะเกินไป
ค่ะ
นะครับน้ำหนักมันถึงขึ้นขนาดนี้เนี่ย
อื้อฮือ
เวลาที่แมว
ค่ะ
ถ่ายเละเนี่ยนะครับ ก้นเขาเนี่ยมันจะเลอะ
อา
โอ้ยมันก็จะเกิดอาการคันอาการแสบแล้วคราวคราวนี้ต้องกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม เออ เออ คุณ
ให้กินอาหารเม็ดเป็นหลักนะครับ
ค่ะ คุณออยบอกว่าถ่ายไม่เละค่ะคุณหมอ แต่ว่าเคยมีสำรอกบ้าง เหมือนก็กินมากเกินไปค่ะคุณหมอคะ
ถูกต้องนะครับ
อ๋อ
มันเกิดจากการกินเยอะเกินไปด้วยนะครับให้เขากินเม็ดเป็นหลัก
ก็ไม่ดี อืม นะคะ
อย่า อย่าเอาขนมให้มันกินเพราะเอาขนมให้มันกินแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เวลาที่เรา ต้องไปเที่ยวแล้วเราต้องทิ้งเขาไว้อยู่ในบ้านตัวเดียวสองวันเนี่ย
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวมันจะแย่
อืม ค่ะ
ฝึกให้เขากินอาหารเม็ดเป็นหลักกับน้ำ
ค่ะ
นะครับจะทำให้มันสุขภาพดีกว่าเอาอาหารอ่าอกอกไก่มันกินเอาขนมอะไรอย่างอื่นมันกิน
อื ม ๆ ๆ นะคะ เอาอาหารเม็ดเป็นหลักใช่ไหมคะ?
แล้วถ้าจะเสริมก็จริงๆก็คือเสริมวิตามินเพราะวิตามินนี่ทำให้อ้วน
อ้อ
นะครับ สวยนะครับ
อ้อดีกว่าใช่ไหมคะคุณหมอ จะต้องเป็นวิตามินแบบไหนคะคุณหมอ?
ตามร้านแพทย์มีขายมันเป็น
ไปถามเลย
นะครับมันมีเป็นหลอดเหมือนกับยาสีฟัน
อืม ค่ะ
ครับ
กินง่ายไหมคะคุณหมอคะ?
ง่ายรสชาติ
เออ
นะครับยิ่งบอกว่าแมวอ้วนมันชอบนะครับก็กิน
ค่ะ ค่ะ
วันละประมาณสองนิ้วนะครับมันมี
สองนิ้วอืม
เป็นเป็นแท่งออกมาอ่าสองนิ้วเนี่ยก็คือประมาณหนึ่งช้อนชา
อืม อย่าให้มากกว่านั้นใช่ไหมคะ?
อย่าให้เยอะเปลือง
<laughs> ดีกว่าขนมแมวเลียใช่ไหมคุณหมอ?
ดีกว่าเยอะเพราะพวกนี้ก็อ่ามาเป็นอ่าเรื่องที่เขาต้องไปจดทะเบียน
เออ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ถูกควบคุมสูตรอาหารสูตรวิตามินนะครับ
ได้ค่ะ นะคะ อะ เปลี่ยนจากขนมแมวเลียเป็นวิตามินดีกว่านะคะ อ้าว สัญญาณขาดพอดี หมดเวลาพอดีค่ะ ต้องขออนุญาตคุณหมอนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้คุยเรื่องของการทำคลอดแมวนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อค่ะ ช่วงเวลานี้หมดเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ
FM เก้าหนึ่ง คลินิกสัตว์เลี้ยง
<laughs>